ดีครับ ผมพันโทอานันท์ ชินบุตรครับ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตร Your Powerful Life ครั้งที่ 5 นะครับทำให้ท่านก็คือผมเป็นผู้ออกแบบนะครับ ออกแบบให้พวกท่านผ่านกระบวนการไป กระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่ ต้องการให้พวกท่านเนี่ยมีความสามัคคี ท่านจะได้แสดงลักษณะผู้นำของตัวเองออกมานะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่ามันอยู่ข้างในอยู่แล้ว ท่านจะได้แสดงความเสียสละออกมา เพราะผู้นำคือผู้ที่เสียสละ นะครับ ผมไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านอาจจะรู้บางอย่างมากกว่าผม แต่สิ่งที่ผมทราบก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การดึงพลัง ที่ท่านมีอยู่ในตัวและรอบๆตัว หวังว่ามาคราวนี้เมื่อผ่านกระบวนการไปแล้ว ท่านจะได้ไปสักอย่างน้อยหนึ่งอย่าง แต่ที่ท่านได้มาแล้วก็คือได้มาเห็นบรรยากาศนะครับ ที่เราออกมาจากกรุงเทพมหานครเนี่ย เราก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้น เดี๋ยวท่านจะได้สัมผัสธรรมชาติแท้จริงนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ อาจารย์ที่มาร่วมฝึกในคราวนี้ ครับ ทางซ้ายมือของผมพันเอกนำศักดิ์สารสุขนะครับ เรียกว่า ให้เรียกว่า power pep นะครับ ส่วนทางขวา พันเอกนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เชื้ออาสานะครับ พันเอกทั้งนั้นผมพันโท เพราะผมลาออกจากราชการมาแล้ว ตั้งแต่ปี 43 นะครับ นี่รุ่นน้องผม2คนนะครับ ก็มาช่วยกันช่วยดูแลท่าน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ พวกท่านจะต้องช่วยดูแลตัวเอง แต่ละคนคือสตาฟของพวก ของกันและกันนะครับ ต่อไปเราจะมีพิธีการ เปิดหลักสูตรนิดหน่อยข้างหน้าของท่านที่ท่านเห็นแล้วคือ พระบรมรูปนะครับรัชกาลที่ 5ครับครั้งที่ 2ครับครั้งที่ 3ต่อไปนี้กล่าวตามผมนะครับพอผมบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้บอกชื่อตัวเองนะครับ ข้าพระพุทธเจ้า พันโทอานันท์ ชินบุตร จะรักษามรดกของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยชีวิตที่เปี่ยมพลัง กราบครั้งที่หนึ่ง กราบครั้งที่สอง กราบครั้งที่สาม เอามือลงแล้วนั่ง ทำจิตใจให้สงบนะครับ อธิษฐาน ก็อยากจะ